ดีครับจากร้านบีเคการเกษตรนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวรถเอวอ่อนนะครับ ตัวนี้เป็น หัวเก๋งนะครับ หัวเก๋งถอดได้นะครับ แล้วก็ออปชั่นก็คือ dump ได้นะครับ ประมาณ600กิโลนะครับ มาพร้อมกับขับ4ครับขับ2ได้ขับ4ได้นะครับ มาพร้อมกับยางขนาด 20/80 นะครับ อันนี้ก็มี กระจกใช้งานได้นะครับ ระบบไฟติดนะฮะ ก็นั่งได้2คนนะครับ แต่ก็เบียดฝั่งนี้มันจะแคบนิดนึง ก็เอาเบาะรองได้ครับ นั่งได้2คนนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ถือเป็นรุ่นใหม่นะครับ มี4เกียร์เดินหน้าแล้วก็2เกียร์ถอยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขับ2ขับ4ตัวนี้เป็น dump นะครับนี่เบรกมือนะครับ แล้วเบาะนี่ก็คือเป็นสปริงนะครับ กระโดดแล้วก็เด้งได้นะครับ แล้วก็ไฟลงไฟเลี้ยวก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็เอาเบาะมาวางแล้วก็นั่งได้แล้วครับ นั่งได้2คนนะครับ ขนผลไม้ขนดินขนอะไรนะครับได้หมด ลองดูนะครับ ส่วนตรงนี้ ภาษีก็ไม่ผุนะครับแล้วก็พวกตามข้อต่อนี้ก็อัดจระบีให้แล้วครับ ใช้ไปแล้วก็อัดนะครับ ก็ถังน้ำมันเป็นถังเลสนะครับ แบตเตอรี่เครื่อง 8.5 แรงนะครับ ก็คือเดิมๆนะครับ กระบะนำได้นะครับ กระบะก็เปิดได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองรีวิวดูนะครับ ลองขับ2ดูก่อนนะครับเกียร์1นะครับ 2 ก็2นะครับ เราจะไปเทสระบบขับ2ขับ4ครับ เกียร์1นะครับ ลองดูนะครับนี่น่าจะขึ้นตรงนี้นะครับ ลองขับ2ก่อนนะครับ ก่อนขับ2ครับ ได้ครับ